สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูยุพาพร หรือคุณครูยุอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และแน่นอนว่าวันนี้นะคะ คุณครูจะมีความรู้มาให้เด็กๆอีกครั้งเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณครูยุจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับ มาดูนะคะ การอ่านและการเขียนตัวเลขอินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนับ ไม่เกินหนึ่งแสนและศูนย์นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เรามาดูจุดประสงค์ในการเรียนรู้ค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง มาดูจุดประสงค์ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถอ่านและเขียนตัวเลขอินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนและศูนย์ได้ถูกต้องค่ะทีนี้นักเรียนมาดูเลยนะคะจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งหมื่นค่ะ เรามาดูตารางเลยค่ะ ตารางแรกเลยเราเรียกว่าตารางร้อยนะคะ เราสามารถที่จะเขียนเป็นตัวหนังสือได้ก็คือหนึ่งร้อยและเขียนเป็นตัวเลขอินดูอาราบิกได้เป็นหนึ่งร้อย และตัวเลขไทยหนึ่งร้อย และเมื่อนักเรียนนำรูปแสดงจำนวนตารางร้อยหนึ่งร้อยมาสิบรูปนำมาวางเรียงซ้อนๆกันเนี่ย นักเรียนก็จะได้สิบร้อยซึ่งสิบร้อยนั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งพัน และนักเรียนสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของตัวเลขอินดูอาราบิกหนึ่งพันเขียนเป็นตัวเลขไทยหนึ่งพันเขียนเป็นตัวหนังสือหนึ่งพันค่ะ หนึ่งพันจำนวนเลขสี่หลักนะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดู นะคะจากรูปภาพนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีตารางอยู่ปึกแรกนะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน แล้วก็ มีตารางร้อยอยู่หนึ่งร้อย แล้วก็ตารางสิบอยู่หนึ่งสิบ แล้วก็ตารางหน่วยอยู่หนึ่งหน่วยนะคะเป็น หนึ่งพัน กับหนึ่งร้อยกับหนึ่งสิบกับหนึ่งหน่วย ซึ่งสามารถเขียนเป็นตัวเลขอินดูอาราบิก เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เขียนเป็นตัวเลขไทย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เขียนเป็นตัวหนังสือ หนึ่งพ พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดู ในภาพนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่า มีตาราง หนึ่งพัน อยู่สามตารางก็คือ สามพัน นั่นเอง กับ ตารางร้อย มีอยู่ห้าแผ่นก็เท่ากับห้าร้อย กับตารางสิบมีอยู่สองสิบ นะคะ ก็คือยี่สิบนั่นเอง กับตารางหน่วยมีอยู่สี่หน่วยค่ะ เขียนเป็นตัวเลขอินดูอาราบิก สามพัน ห้าร้อยยี่สิบสี่ เขียนเป็นตัวเลขไทย สามพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เขียนเป็นตัวหนังสือ สามพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ต่อไปมาดูนะคะ ทีนี้ อันนี้ เราเรียกว่าหลักลูกคิดค่ะนะคะ จะเห็นได้ว่าในหลักลูกคิดดู ทางด้านซ้ายมือสุดค่ะ ซ้ายมือสุดนั้นเป็นหลักพันค่ะ เราก็ต้องนับค่ะ ว่าลูกคิดมีอยู่ในหลักพันนั้นกี่ลูก อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าลูกก็คือ ห้าพัน ต่อไปในหลักร้อยมีอยู่หนึ่งลูกก็คือหนึ่งร้อย ในหลักสิบมีอยู่สามลูกเท่ากับสามสิบ ในหลักหน่วยมีอยู่หกลูกเท่ากับหกหน่วยนะคะ ก็คือ ห้าพัน กับหนึ่งร้อยกับสามสิบกับหกหน่วย เขียนเป็นตัวเลขอินดูอาราบิกได้เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก เขียนเป็นตัวเลขไทย ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก เขียนเป็นตัวหนังสือ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ค่ะ อ่า ทีนี้นักเรียนมาดูต่อไปนะคะ อ่า หน้าต่อไปเลยค่ะ ดูในหน้าที่แปดนะคะ ในหน้าที่แปดนั้นจะเป็นแบบฝึกนะคะ คำสั่งว่า เขียนตัวเลขอินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือจากรูปที่แสดงในแต่ละข้อ อ่า นักเรียนมาดูตัวอย่างเลยค่ะ อ่า ตัวอย่างที่หนึ่ง นักเรียนเห็นได้ว่า นะคะ แผ่นตาราง มีแผ่นตาราง หนึ่งพัน อยู่หนึ่ง แล้วก็ตารางร้อย มีอยู่สองแผ่นเท่ากับสองร้อย และตารางสิบ มีอยู่หนึ่งสิบค่ะ และตารางหน่วยมีอยู่สามหน่วยนะคะ เขียนเป็นตัวเลขอินดูอาราบิกได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม เขียนเป็นตัวเลขไทย หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม เขียนเป็นตัวหนังสือ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม อ่า ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เอาละนักเรียนจะเห็นได้ว่ามีแผ่นตารางพันอยู่ สามปึกก็มีค่าเท่ากับ สามพัน แผ่นตารางร้อยไม่มีนะคะ ก็แสดงว่าในหลักร้อยต้องเป็นศูนย์ ต่อไปมีแผ่นตารางสิบอยู่สี่แผ่นเท่ากับสี่สิบ และแผ่นตารางหน่วยมีอยู่เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้าหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นมาเขียนเป็นตัวเลขอินดูอาราบิกได้เท่ากับ สามพัน ในหลักร้อยไม่มีใส่ศูนย์ยึดหลักเอาไว้นะคะ สี่สิบ แล้วก็เก้าหน่วย ต่อไปเขียนเป็นตัวเลขไทย อ่า สามพันสี่สิบเก้า เขียนเป็นตัวหนังสือ สามพันสี่สิบเก้า ในหลักร้อยไม่มี เราไม่อ่านออกเสียง เราก็ไม่ต้องเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง นักเรียนจะเห็นได้ว่า อ่า ตาราง หนึ่งพัน มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ ห้าพัน นะคะ ในตารางร้อย มีหนึ่งตารางเท่ากับ หนึ่งร้อย ตารางสิบ มีอยู่สองตารางเท่ากับ สองสิบ ตารางหน่วยมีอยู่สี่หน่วย น่าสามารถนำมาเขียนเป็นตัวเลขอินดูอาราบิกได้เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เขียนเป็นตัวเลขไทย ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เขียนเป็นตัวหนังสือ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อไปเรามาดูข้อที่สามเลยค่ะ ข้อที่สามนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าเขาให้หลักลูกคิดมาให้นะคะ อ่า นักเรียนต้องดูมาจากทางด้านซ้ายมือสุดก่อนในหลักพันนะคะ อ่า ในหลักพันนักเรียนจะเห็นได้ว่ามีลูกคิดอยู่ห้าลูกก็เท่ากับ ห้าพัน ในหลักร้อยมีอยู่สามลูกก็เท่ากับ สามร้อย ในหลักสิบมีอยู่สี่ลูกเท่ากับ สี่สิบ ในหลักหน่วยมีอยู่หกลูกเท่ากับ หกหน่วย สามารถนำมาเขียนเป็นตัวเลขอินดูอาราบิกได้เท่ากับ ห้าพันสามร้อยสี่สิบหก เขียนเป็นตัวเลขไทย ห้าพันสามร้อยสี่สิบหก เขียนเป็นตัวหนังสือ ห้าพันสามร้อยสี่สิบหก โอเคนะคะ ต่อไป ไปที่ข้อที่สี่เลยค่ะ ข้อที่สี่ก็เป็นหลักลูกคิดเช่นเดิมนะคะ อ่า เรามาดูในหลักพันค่ะ มีลูกคิดทั้งหมด แปดลูกเท่ากับ แปดพัน ต่อไปในหลักร้อยมีอยู่หกลูกเท่ากับ หกร้อย ในหลักสิบมีอยู่สองลูก สองสิบ หรือว่าเราอ่านว่า ยี่สิบ นั่นเอง ต่อไปในหลักหน่วยมีอยู่ห้าลูกเท่ากับ ห้าหน่วย นำมาเขียนเป็นตัวเลขอินดูอาราบิกได้ดังนี้ แปดพันหกร้อยยี่สิบห้า เขียนเป็นตัวเลขไทย แปดพันหก ร้อยยี่สิบห้า นำมาเขียนเป็นตัวหนังสือ แปดพันหกร้อยยี่สิบห้า สองอยู่ในหลักสิบอ่านว่ายี่สิบนะคะ โอเค ผ่านไปแล้วค่ะ แบบฝึกหัดที่หนึ่ง ทั้งหมดมีสี่ข้อนะคะ อ่าต่อไปค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดที่สองเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่สองนี้ คำสั่งให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูก และเขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิดค่ะ อ่านักเรียนมาดูค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ สี่ร้อยสามสิบห้า เขียนเป็นตัวเลขอินดูอาราบิก ได้ สี่ร้อยสามสิบห้า เขียนเป็นตัวเลขอินดูอาราบิกได้ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ถูกนะคะ โอเคค่ะ ผ่านไปข้อที่สองเลยค่ะ หนึ่งพันสองร้อยสี่ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ อันนี้ผิดค่ะ ผิดตรงไหนคะ อ่า ผิดตรงไหน มาดูค่ะ หนึ่งพันสองร้อยสี่ อันนี้มันเป็นสองร้อยสี่สิบนะคะ เพราะฉะนั้นมันสลับที่กันระหว่างหลักสิบกับหลักหน่วย ที่ถูกต้อง สี่ต้องอยู่ในหลักหน่วย ศูนย์ต้องมาอยู่ในหลักสิบค่ะ ตรงนี้ผิดนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สาม สามพันสอง เขียนเป็นตัวหนังสือ สามพันสอง ถูกต้องค่ะนะคะ หลักใดไม่อ่านออกเสียงไม่ต้องเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ข้อนี้ถูกต้องต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เก้าพันสี่ร้อยหก เขียนเป็นตัวหนังสือได้ เก้าพันหกร้อยหก ข้อนี้ผิดนะคะ ผิดตรงในหลักร้อยนะคะ ไม่ใช่หกร้อยนะคะ มันเป็นแค่สี่ร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ สามพันหนึ่งร้อยแปด เขียนเป็นตัวหนังสือ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ข้อนี้ผิดอีกแล้วค่ะ ผิดตรงหลักสิบกับหลักหน่วยมันสลับที่กันค่ะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ หกพันเจ็ดสิบห้า เขียนเป็นตัวหนังสือได้ หกพันเจ็ดสิบห้า ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดแล้วค่ะ เก้าพันสองร้อย เขียนอินดูอาราบิกได้ เก้ พันสอง ข้อนี้ผิดค่ะ ผิดตรงที่ อ่าเขาบอกว่าสองร้อยแต่นี้ในหลักร้อยเป็นศูนย์หลักสิบเป็นศูนย์ สองไปอยู่ในหลักหน่วยข้อนี้ผิดนะคะ โอเคต่อไปข้อที่แปดค่ะ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้นะคะ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ได้ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อันนี้ผิดตรงที่ว่าเขาคำสั่งให้บอกเขียนเป็นตัวเลขไทยแต่ว่ามาเขียนเป็นตัวเลขอินดูอารบิกนะคะเวลานักเรียน ทำแบบฝึกหัดนี้นักเรียนต้องดูดีๆนะคะเพราะว่ามันจะมีจุดเล็กน้อยที่นักเรียนต้องสังเกตนะคะ โอเคค่ะผ่านไปแล้วไม่ยากเลยนะคะต่อไป เป็นแบบฝึกหัดที่สามแล้วค่ะคำสั่งบอกว่าเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง นักเรียนมาดูนะคะในแบบฝึกหัดนี้มีทั้งหมดห้าข้อข้อที่หนึ่งมาเลยค่ะ เจ็ดพัน แปดสิบ เขียนเป็นตัวเลขอินดูอารบิก ได้อย่างไร เจ็ดพันแปดสิบ แสดงว่าเจ็ดอยู่ในหลักพัน ในหลักร้อยไม่มีนะคะเพราะว่าไม่ได้อ่านออกเสียงแสดงว่าหลักร้อยเป็นศูนย์ แปดอยู่ในหลักสิบนะคะ หน่วยหลักหน่วยก็ไม่มีเพราะไม่ได้อ่านออกเสียงนะคะ เจ็ดพันแปดสิบ ค่ะโอเคนะคะข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้วต่อไปข้อที่สองค่ะ หกร้อยห้าสิบสองนะคะ หกร้อยห้าสิบสองอันนี้มีครบทุกหลักเลยค่ะ หกอยู่ในหลักร้อยห้าอยู่ในหลักสิบสองอยู่ในหลักหน่วยโอเคค่ะผ่านไปแล้ว เขียนเป็นเลขไทยต่อไปดูข้อที่สามนะคะ อ่าเขาให้มาเป็นตัวเลขไทยเขียนเป็นตัวหนังสือ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด อ่าหนึ่งอยู่ในหลักหน่วยให้อ่านว่าเอ็ดนะคะไม่ได้อ่านว่าหนึ่ง หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด โอเคค่ะ ผ่านไปแล้วข้อที่สามนะคะต่อไปเป็นข้อที่สี่ค่ะ ห้าพันแปดสิบสี่ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ดังนี้นะคะ ห้าพันแปดสิบสี่ ในหลักร้อยไม่ได้อ่านออกเสียงนะคะเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเป็นตัวหนังสือไม่ต้องเขียนนะคะได้เป็น ห้าพันแปดสิบสี่ ค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าซึ่งเป็นข้อสุดท้าย เก้าพันแปดร้อยเอ็ด เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ค่ะ เก้าพันแปดร้อย เอ็ด หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยอ่านว่าเอ็ดนะคะ หลักสิบไม่ได้ออกเสียงใส่ศูนย์ยึดหลักเอาไว้ค่ะได้เป็น เก้าพันแปดร้อยเอ็ด ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะอ่าต่อไปมาดู นะคะในแบบฝึกหัดที่สี่แล้วค่ะ เอาล่ะแบบฝึกหัดที่สี่ลูก คำสั่งบอกว่า นำตัวอักษรหน้าคำตอบใส่ลงในช่องว่างหน้าข้อให้ถูกต้อง คำตอบเนี่ยก็อยู่มา ดูมีมาให้แล้วค่ะทางด้านขวามือนะคะ ให้นำพยัญชนะทางด้านขวามือ ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องไปใส่หน้าข้อทางด้านซ้ายมือค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ห้าพัน เก้าสิบ อ่า นักเรียนมาดูในบรรทัดแรกเลยค่ะของคำตอบนะคะ ห้าพันเก้าสิบ อยู่ตรงไหนเอ่ย ห้าพันเก้าสิบ ดูนะคะ อ่า นักเรียนเลือกดูค่ะ แสดงว่าห้าอยู่ในหลักพัน หลักร้อยไม่มี อ่า เก้าต้องอยู่ในหลักสิบ ได้แล้วค่ะ เป็นงองูค่ะ เจอแล้วคำตอบนะคะ ถูกต้อง ต่อไปมาดูข้อที่สองค่ะ สี่พันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ อ่า เจอแล้วคำตอบเป็นชอนะคะ อ่า คำตอบไหนที่ อ่า ตอบไปแล้วขีดทิ้งเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สาม เก้าพันเจ็ดสิบแปด แสดงว่าเก้าอยู่ในหลักพัน เจ็ดอยู่ในหลักสิบ แปดอยู่ในหลักหน่วย เจอแล้วค่ะ คำตอบเป็นจอนะคะ ได้มาแล้วค่ะ ต่อไปข้อที่สี่แล้วค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า หนึ่งอยู่ในหลักพัน ห้าอยู่ในหลักร้อย หลักสิบไม่มี เก้าอยู่ในหลักหน่วย เจอแล้วค่ะ ขอค่ะ โอเค ผ่านไปแล้วต่อไปข้อที่ห้านะคะ สามพันแปดร้อยสี่สิบสอง สามพันแปดร้อยสี่สิบสอง ดูนะคะ เอาล่ะ เจอแล้วค่ะ เป็นชอเชอค่ะ เอาละผ่านไปแล้ว ข้อที่หกแล้วค่ะ แปดพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด โอเค แปดอยู่ในหลักพัน หาเลยค่ะ สามร้อย ห้าสิบเอ็ด เจอแล้วค่ะ เป็นซอค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดพันห้าร้อย สี่สิบหก โอเคค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เจอแล้วเป็นซอชอนะคะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ สามพันแปดร้อยสิบเก้า ก็คือข้อสุดท้ายค่ะ เป็นคอนะคะ เด็กๆได้เจอคำตอบแบบคุณครูหรือเปล่าคะ อ่า ผ่านไปแล้วนะคะ โอเค เรามาต่อกันเลยค่ะ